ตอนที่ สี่สิบ ความเป็นมาของเคล็ดวิชา ผู้คนเหล่านั้นกลับไม่รู้ว่าผู้อาวุโสที่คิดค้นเคล็ดกระบี่นี้เดิมทีเป็นผู้มีวรยุทธ์ล้ำเลิศแต่ในการประลองยุทธครั้งหนึ่งเขาได้ถูกคู่ประลองทำลายวรยุทธ์โดยบังเอิญจนไม่สามารถฝึกพลังลมปราณแท้ได้อีก ด้วยเกรงว่าจะส่งผลต่อตำแหน่งในสำนักผู้อาวุโสท่านนี้จึงปกปิดความลับนี้ไว้จากนั้นแสดงให้เห็นความเก่งกาจของวรยุทธ์เขาใช้วิธีการล้ำลึกนี้ปกปิดทุกคนในสำนัก แต่เขาไม่มีกำลังมากพอที่จะปกป้องตัวเองนี่คือเรื่องจริงที่ไม่อาจเปลี่ยนแปลงได้นับแต่นั้นมาเขาเริ่มเข้าออกสำนักน้อยลงและด้วยสติปัญญาลึกล้ำของเขาทำให้ไม่ถูกคนอื่นสงสัย เวลานั้นคือช่วงรุ่งโรจน์ของสำนักสัตทมินช่วงที่สามารถยึดครองแคว้นจิ้งไว้ได้ ขณะที่ผู้อาวุโสพบว่าตนเองไม่สามารถฟื้นคืนวรยุทธ์และกำลังหมดหวังอยู่นั้น เขาได้ใช้อำนาจในมือส่งคนไปขโมยวิชาลับจากสำนักลับที่ไม่มีใครรู้จักมามากมายโดยปกปิดผู้มีอำนาจท่านอื่น เขาขโมยเคล็ดวิชามามากมายเพื่อค้นหาวิชาที่ไม่ต้องใช้กำลังภายในก็สามารถใช้สุดยอดวิชาได้ จากการค้นหาและพยายามของเขาอยู่หลายปี ในที่สุดก็ค้นพบเคล็ดวิชาอันน่าทึ่งแต่กลับไม่มีอันไหนเลยที่เหมาะสมกับเขา เขารู้สึกผิดหวังเป็นอย่างมาก ผู้อาวุโสท่านนี้นับเป็นผู้มีความสามารถและสติปัญญาล้ำเลิศแม้ในขณะที่กำลังท้อแท้เขาก็คิดใช้ประโยชน์จากเคล็ดวิชาในมือโดยคิดค้นเป็นสุดยอดเคล็ดวิชาเพื่อตัวเอง แรงกระตุ้นนี้ทำให้เขายิ่งฮึกเหิมการที่ได้คิดคำนวณยุทธคือความใฝ่ฝันทั้งชีวิตของจอมยุทธในยุทธภพนับตั้งแต่นั้นมาเขาก็มุ่งมั่นอย่างไม่ยอมวางมือ เขาศึกษาทุกวิชาที่ทำให้ทุกอย่างเกิดขึ้นจริงจนท้ายสุดยอมเก็บตัวไม่ขอข้องเกี่ยวกับการแย่งชิงกันระหว่างสำนัก การคิดคำนวณยุทธเป็นเรื่องที่แสนลำบากหนำซ้ำวรยุทธที่เขาคิดค้นยังมีข้อจำกัดที่กว้างทั้งการไม่ต้องใช้พลังลมปราณแท้และยังรวบรวมเคล็ดวิชามากมายจนกลายเป็นสุดยอดวิทยายุทธขั้นสูง การสร้างเคล็ดวิชามีขั้นตอนที่ซับซ้อนกว่าที่คิดแต่เนื่องจากเขาเป็นผู้ที่มีความสามารถเขาใช้เวลากว่าสิบปีทุ่มเทกว่าครึ่งชีวิตจนในที่สุดก็คิดค้นเคล็ดวิชากระบี่กระพริบตาได้สำเร็จ ขณะที่เขาเตรียมจะบอกข่าวดีนี้แก่คนในสำนักกลับบังเอิญพบว่าอิทธิพลของสำนักสัตทมินกำลังถดถอยลงทั้งสำนักถูกพรรคน้อยใหญ่โจมตีจนเกือบถูกสังหารจนหมด ผู้อาวุโสอายุหกสิบท่านนี้ทั้งตกใจและโมโห เขาได้ใช้เคล็ดกระบี่พิสดารนี้ในช่วงเวลากับขันพลังของมันสามารถฆ่าศัตรูตัวฉกาจได้มากมายจนทำให้ผู้มีฝีมือหลายคนถึงกับเกรงกลัวมันฆ่าศัตรูที่ล้อมรอบสำนักสัตทมินจนกลายเป็นทะเลโลหิตการบุกโจมตีของเขาสร้างผลงานครั้งใหญ่ในการอยู่รอดของสำนัก ที่น่าเสียดายคือหลังจากที่สำนักรอดพ้นจากช่วงวิกฤตไม่นานผู้อาวุโสท่านนี้ก็สิ้นอายุขัยเหลือไว้เพียงคำสั่งเสียที่ให้นำเพลงกระบี่ของเขาวางไว้ในหอสัตสมบูรณ์ ที่น่าเสียดายกว่านั้นคือหลายปีต่อจากนั้นศิษย์รุ่นหลังก่อนที่จะถึงหาลี่กลับไม่มีใครได้ลองฝึกวิชานี้เลยสักคนส่งผลให้ไข่มุกเม็ดงามถูกฝุ่นเกาะอยู่เต็มจนถึงทุกวันนี้ หาลี่ไม่สนใจเรื่องราวในอดีตที่เกิดขึ้นและถึงแม้ว่าเขาจะรู้ก็ไม่ได้ทำให้เขารู้สึกอะไร สำหรับเขาเคล็ดกระบี่นี้เหมาะที่จะฝึกแค่ทำให้เขารักษาชีวิตจากเงื้อมือท่านหมอม่อได้เป็นพอ ส่วนมีความเป็นมาอย่างไรใครคือผู้คิดค้นหาลี่ไม่สนใจเลยสักนิดเขาเป็นคนที่มองทุกอย่างตามความเป็นจริงถ้าไม่มีประโยชน์อะไรสำหรับเขาก็ไม่มีทางคิดให้เปลืองแรง หาลี่จุดตะเกียงน้ำมันในห้องเขาวางตำราลงบนโต๊ะและเริ่มทำความเข้าใจกับมัน เดิมทีเขาไม่ได้คิดที่จะคัดลอกตำราเหล่านี้อยู่แล้วแต่ตั้งใจที่จะใช้ความจำที่มีให้เกิดประโยชน์เขายืนยันที่จะจำมันทั้งหมดลงในสมองทั้งปลอดภัยไม่ต้องกลัวสูญหาย และไม่ต้องเกรงว่าจะเล็ดลอดจนนำภัยมาสู่ตัวเขา สำหรับท่านหมอม่อเขายังต้องระมัดระวังตัวเป็นอย่างดีและเขาไม่ได้โง่ถึงขั้นคิดว่าอีกฝ่ายจะไม่จับตาดูความเคลื่อนไหวของเขาถ้าพบตำราลับมากมายขนาดนี้ในห้องมันเหมือนเป็นพิรุธให้ท่านหมอม่อมีเวลาตั้งรับ แสงเทียนสีเหลืองเสียงฟู่จากไส้ตะเกียงที่มอดบอกหาลี่ว่าเวลาผ่านมานานมากแล้วเขาควรจะพักผ่อนได้เสียที แต่หาลี่ไม่สนใจมันเลยสักนิดเหมือนว่าเขาจมดิ่งสู่โลกของตำราเหล่านี้เป็นที่เรียบร้อยเคล็ดลับแปลกประหลาดได้ดึงดูดจิตวิญญาณเขาไปไม่มีเหลือ เงาเล็กบ้างใหญ่บ้างที่ทอดอยู่บนผนังห้องขยับไปมาตามไส้ตะเกียงที่ค่อยๆมอดไปแต่ร่างกายของหาลี่ยังนั่งนิ่งอยู่ที่เดิมร่างกายขยับและเงาที่นิ่งอันน่าประหลาดกลับให้ความรู้สึกที่ลงตัวอย่างไม่น่าเชื่อ ขณะที่เวลากำลังเดินไปเงาจากแผ่นหลังของหาลี่จากที่ชัดเจนก็ค่อยๆเลือนลางและจากนั้นก็ค่อยๆหายไปบ่งบอกว่าฟ้าด้านนอกเริ่มสว่างขึ้นแล้วในตอนนี้ หาลี่ก้มหน้าก้มตาอ่านตลอดทั้งคืน เสียงฟุกบอกว่าไส้เทียนท่อนสุดท้ายได้มอดลงและตะเกียงน้ำมันได้ดับลงในที่สุดหาลี่ก็ตกใจจนได้สติ เขาเงยหน้ามองตะเกียงและเหลือบมองแสงสว่างที่ส่องเข้ามาในใจก็ฝืนยิ้มให้ตัวเอง คิดไม่ถึงเลยว่าเขาจะมีวันนี้วันที่เขาลุ่มหลงในวิชาการสังหารคนได้ถึงเพียงนี้เขาในตอนนี้แตกต่างจากอดีตอย่างเห็นได้ชัด หาลี่ถอนหายใจเฮือกใหญ่ก่อนที่จะลุกขึ้นยืดเส้นยืดสายจนข้อกระดูกทั่วร่างกายส่งเสียงดังกรอบแกรบจากนั้นก็หันหลังผลักประตูเดินออกจากห้องไป เขาตักน้ำเย็นถังใหญ่จากบ่อน้ำใกล้ๆมาล้างหน้าเพื่อให้ตื่นตัวก่อนที่จะเริ่มใช้วิชาสันไร้สิ้นสุดให้พลังไหลเวียนไปทั่วร่างจนทำให้ความเมื่อยล้าจากเมื่อคืนหายเป็นปลิดทิ้ง จากการค้นคว้าตลอดคืนทำให้หาลี่รู้ว่าถ้าอยากเข้าใจเคล็ดวิชานี้อย่างทะลุปรุโปร่งต้องใช้เวลาฝึกฝนกว่าแปดหรือสิบปีและถึงแม้ว่าเขาจะมีพรสวรรค์ในด้านนี้ก็ยังต้องใช้เวลาอย่างน้อย สองถึงสาม ปีถึงจะพอเห็นผล แต่เวลากลับไม่เคยคอยใครนะสิ
ติดตามต่อได้ที่ ToonVerse ขอบคุณครับ
ไปอ่านการ์ตูนและนิยายสนุกๆกันได้เลย เพียงแค่คลิกลิงก์ด้านล่าง หรือสแกน คิว อาร์ Code ท้ายคลิปเท่านั้น